โคตร
วันแรกครับผม
อุ้ยหัวน้ำใหญ่ครับ
สวัสดีครับ โอ้โหแต่เกาะคอยังใหญ่เลย แล้วเป็นหลามเล็บเหี่ยวครับผม หัวดาวโดกอยู่ข้างบนดุน โอ้โหมากับเจ้าตัวเล็กครับผม
สวัสดีครับ
แล้วก็ช่างโอแยกกันหา มาดูผึ้งด้วยครับผม เนี่ยครับผม ไม่ไหว คอนใหญ่ด้วยแล้วก็หนามนะครับผม
แต่น้ำมันใหญ่นะครับนี่
ไม่ไหวครับผมไปหาใหม่ครับ
เอามีดมาไหม
วันแรกครับผม
ครับอ่ะ มีดแล้ว
โอ้โหเจออีกแล้วครับผมบีม เบลอเลยครับผม แต่สูเอายากครับผม ไม่ใช่เล็กเลยครับ โอ้โหไป หาไปครับผม โอ้โหเจออีกแล้วครับผม โอ้เยอะครับผมมิม เดี๋ยวไปเอาครับผมไป เยอะครับผมรังใหญ่ๆกันเลย เสียเจ้าเล็กตัวเล็กบอกกำลังตีอยู่ เดี๋ยวเราไปดูครับผม โอ้โหได้ครับผมเจ้าตัวเล็กตีมาเป็นไง
นี่ดูน้ำปิ้นนะครับผม
นี่ ดับปีดีแก้วโดนมาจากเช่าโอ๋จริงๆครับผม เนี่ย <laughs> ไป
แค่คอตีแต่
ผมเจอสองรางแต่ไม่เคยเอาสักรางเดี๋ยววันหลังจะมาเอาเพราะขาปวดขาขึ้นไม่ได้จะให้โอขึ้นก็สงสารเขา ตัวเล็กเกิน <laughs> ไป อ่ะรังไม่ใหญ่แต่หัวดาวไม่ใช่เล็กเลยครับผม พึ่งครับ โอ้โหดูครับผม กล้องจะเบลอหน่อย ไปเดี๋ยวทำครบครับผม รอยดูการล่องรอยนะครับผม เดินมาได้หน่อย รอยพวกตีครับ หัวดาวยาวเป็นแขนเลยครับผม และหัวดาวยังใหญ่เลยเสียดายครับผม มาไม่ทันเขา โอ้โห เนี่ยครับผม โคตรเสียดายเลยครับไปเดี๋ยวไปเราเอารังของเรา ไปครับ อาดู
ครับ
เก็บครบแล้วแก หัวดาวใหญ่ป่ะ
ครับ
รู้สึกว่าจะหวั่นแล้ว ชักใจแล้วล่ะ นู่น ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ดู
แล้วแต่ละคน
เดินใหญ่เลย วันนี้ช่างโอบก็เดินไปไหว ต้องมาฟันเอาไม้ไปพาดกัน
ไม่ไหวแล้วแต่ละคนเนี่ย
<laughs> ผมว่าขาไม่ดีนะขาดีนี่ เนาะโหนเชือกเข่าขึ้นได้ผมเพราะผมตัวเล็กอย่างโอเขาอ้วน
ติดพุง
นะครับ ติดพุง ขึ้นไปแล้วก็ลูดลงใหม่ <laughs> ขึ้นไปแล้วก็ลูดลงไปอีกบอก ต้องใช้ไม้พาดครับผม อ่ะวิธีสุดท้ายแล้วใช้ไม้พาดดูที่จะได้ไว้รังนี้ รังไม่ใหญ่แต่หัวด้ามโอ้โห บึกคึกเลยครับโน่นไอ้เจ้าตัวเล็กเดือกใหญ่เลยได้ต้นไม้โค่น ปัญญาไม่โค่นเราปัญหา ไปเดี๋ยว รอลุ้นกัน ไปครับ ได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้เรื่อง แต่เมื่อกี้ชาวโอเขาขึ้นไปลงมาต่อยเลยแตกก็ต่อยก่อนเลยต้นไม้เป็นหวันครับผม
ช้างขึ้นครับ
โอ้โหกว่าจะตัดกันเสร็จครับผมหลายหอบเลย มีดมันเล่มเล็กอ่ะเอามาพาดแล้ว <laughs> โอ้
ไม่ไหวแล้วครับ
ยังไง จะได้ไหม
50 50 100พอดี
อ่ะ <laughs> ฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะครับผม นักล่าของป่าเนี่ยดูดิโอ้โหถ้าเป็นดิดูดิ
ฮะ
<laughs> ไปเดี๋ยวลุ้นกัน ดูยังอยู่เหมือนเดิมเลยเพื่อนยังไม่ได้ไปไหนเลย2 ชั่วโมงแล้ว อ่ะเอาลงมาแล้วครับผมดูน้ำใหญ่นะครับผมรังผมเห็นเป็นแบบนี้ผมเลยตัดไม่เอาถังรองเลยเพราะมันต่อยผม นะครับแล้วก็เนี่ยหน่อยคามืออยู่เนี่ย โอ้โหสั่นหน่อยครับผมเพิ่งลงมา
เนี่ยเหรอ
ถึงก็หนีมาที่รถเอาน้อยออกดินั่นแหละ แล้วก็ต่อยหน้าไป2 ทีครับ พอเป่าควันใส่ปั๊บสวนควันเลยแต่ช่างโออยู่ข้างล่าง
ออกไม่ได้เพราะ
โดนเยอะครับผมเยอะไหม
เป็น10 กว่าเลย
10 กว่า
เต็มแขนมันเลย
โอ้ขึ้นไม่ได้ตัวใหญ่ผมลองขึ้นดูอ่ะได้นี่หว่า
มันยังไม่โหลดเห็นไหม
ไม่งั้นก็เสร็จไปตั้งนานแล้วครับผม ตีกันกี่โมง4 โมง
4 โมง
นี่เกือบบ่ายอะ <laughs> อ่ะไปครับผม หัวน้ำสวยมิม
รอลุ้นต่อ
เฮ้ยผึ้งแล้วก็มิมก็หัวน้ำสวยไปครับผม ได้มิม1ลังแล้วก็ผึ้ง1ลังคุ้มครับไปครับสวัสดีครับไปหนู เน่มองเถอะ เอา ไม่ต้องยังไม่ต้องดึง
สวัสดีครับ
อ่ะไปโอ
รอลุ้นต่อไปครับ
นับดูน้อยนี่
ไปกลับ
รอลุ้นรังต่อไปครับ
ไม่รู้แล้วจบคลิปแล้ว <laughs> ไปครับ
ไปครับ